สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ สำหรับใครที่กำลังสงสัยว่าแฟนของตัวเองตอนนี้ใช่เนื้อคู่กันหรือเปล่า ลองไปหาคำตอบพร้อมๆกันด้วยการสังเกตกันได้ง่ายๆ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สี่ สิ่งของคนรักที่บ่งบอกว่าเขาคือเนื้อคู่นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน หากคนที่คุณคบอยู่มีครบแล้วล่ะก็ขอคอนเฟิร์มเลยว่าใช่เนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณแน่นอน ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง มีจำนวนพยางค์ชื่อสกุลไม่ต่างกัน ในข้อนี้คุณอาจจะเชื่อยากสักหน่อย นั่นก็เป็นเพราะว่าสิ่งเชื่อมโยงที่ว่าคุณมาจากตระกูลที่ไม่แตกต่างกันมากนัก เคยมีนักวิจัยได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องชื่อสกุลของคู่รัก แล้วพบว่าจำนวนพยางค์ที่ต่างกันมาก ยิ่งมีโอกาสหย่าร้างกันสูงกว่า เพราะอาจจะมาจากต้นตระกูลที่มีพื้นฐานครอบครัวที่แตกต่างกันอยู่มาก แรกๆความรักอาจจะเป็นสิ่งที่สวยงามสำหรับทุกคู่ แต่เมื่อลงลึกและนึกย้อนดูหลายคู่อาจนึกไม่ถึงในจำนวนเรื่องพยางค์ของชื่อสกุลที่ไม่ลึกลับแต่ซับซ้อนครับ ข้อที่สอง ความรักมักมาจากระยะใกล้ ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนภาคไหนแล้วจะจีบคนภาคอื่นไม่ได้ เพียงแต่ปัจจุบันคุณกับเขาอยู่ใกล้กันไหม รักทางไกลก็จะยิ่งลำบากหน่อย จงวางตัวเองให้อยู่ใกล้กับเป้าหมายของคุณเข้าไว้ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานที่ใกล้กันหรือบ้านซอยถัดไปก็ตามเพื่อให้แน่ใจว่าจะได้พบกันอยู่เรื่อยๆ สิ่งนี้จะช่วยได้มากครับ เพราะยิ่งเจอเขาบ่อยขึ้นเท่าไหร่ ความผูกพันใกล้ชิดก็จะยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น นอกเสียจากว่าไม่ชอบหน้ากันตั้งแต่แรกผลอาจเป็นตรงกันข้ามก็ได้ครับ และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมหลายคู่มักจะลงเอยกับเพื่อนร่วมงานหรือสาวข้างบ้านนั่นเองครับ ข้อที่สาม เหมือนกำลังมองตัวเองอีกคนในกระจก เพราะเป็นไปได้ว่าเขากำลังมองหาคุณเช่นกัน เพราะคุณต่างมีภูมิหลังคล้ายๆกัน หรือมีความสนใจที่คล้ายคลึงกัน มีค่านิยมใกล้เคียงกัน เพราะสิ่งต่างๆนั้นจะพิสูจน์ความเข้ากันได้ ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว ธรรมชาติจะดึงคุณไปหาคนที่คล้ายคลึงกันในหลายๆด้าน หรือกระทั่งหน้าตาคล้ายกัน อย่างที่เซอร์ฟรานซิสกันทัน นักวิทยาศาสตร์คนสำคัญ สนใจปรากฏการณ์นี้ตั้งแต่ศตวรรษที่แล้ว และนับตั้งแต่นั้นมามีผลการวิจัยมากมายที่ยืนยันเรื่องความคล้ายกัน ระหว่างคู่รักที่เกิดขึ้นในระยะยาวได้หลายคู่ครับ ข้อที่สี่ ทำให้ม่านตาของคุณขยาย ประเด็นหนึ่งที่จะถูกกล่าวถึงก็คือสิ่งที่เราเรียกว่ารักแรกพบอาจมีอยู่จริง กล่าวคือถ้าคู่ไหนมองตากันนานเท่าไหร่ก็จะยิ่งชอบคนที่ตัวเองมองมากขึ้น หรือถ้ามีรูม่านตาที่เปิดกว้างและขยายใหญ่ก็จะยิ่งดี เพราะนั่นคือสิ่งที่ดึงดูดใจคุณได้มากที่สุดจากผลของการวิจัย โดยภาควิชาจิตวิทยา มหาวิทยาลัยชิคาโก พบว่าเมื่อให้กลุ่มทดสอบดูรูปเพศตรงข้ามสองภาพ ซึ่งรูปร่างหน้าตาเหมือนกันทุกอย่าง ยกเว้นขนาดของรูม่านตา รูปที่มีรูม่านตาใหญ่กว่า หรือพูดง่ายๆว่าตาโต ก็จะได้รับเลือกให้เป็นรูปที่มีเสน่ห์มากกว่าถึงสองเท่า รูม่านตาที่ขยายกว้าง คือสัญญาณของความตื่นเต้นเร้าใจนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ สี่ สิ่งของคนรักที่บ่งบอกว่าเขาคือเนื้อคู่ จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา หากคู่รักคู่ใดมีครบทุกข้อแล้วล่ะก็รับรองได้ว่าคู่ของคุณเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงอย่างแน่นอนครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ